สวัสดีค่ะพบกับเราช่องน้องโอปอแฟมิลี่นะคะโอ้ไม่ดูย่นนะคะย่นของเราเล่นดินนะคะ เฮ้ยสบายใจนะคะนี่คือหลังอาบน้ำแล้วนะคะ นี่คือสภาพ อาบน้ำแล้วนะคะ แต่ย่นก็ยังเป็นสภาพแบบนี้อยู่นะคะ ความสุขของย่นนะวันนี้มารับชมย่นนะคะ คลิปนี้นะคะเล่นดินใหญ่เลยนะคะกับแม่ไพลินนะคะ โอ้ยโลกของย่น มวนแม่ความสุขของหนูเลย เอ้ย ทั้งแม่ทั้งลูกนะคะเล่นใหญ่เลยนะคะ มูมู มูมู จะไปเล่นกับน้องโอปอเหรอลูก เฮ้ เปล่าแม่หนูไม่กล้าเล่นกับน้องหรอกน้องตัวใหญ่กว่าหนู นะปีนขึ้นไปแล้วนะคะบนดินเลยนะคะกองบนดินนู่นนะคะ ดูสภาพน้องนะ เออเออ เออ มีความสุขเด้ นี่คือการอาบน้ำแล้วนะคะสภาพหลังอาบน้ำนะคะ ก่อนอาบกับหลังอาบไม่ต่างกันเลย เออเออเออ เออเยิน มูขอลองละอย่ากวนมู น้องหมากะสิกวนแม่ควรเด้อบัดนี้ อือหืออือหือ อือหืออือหือ ความสุขของเจ้าย่นของเรานะคะเอาค่อยลงลูกค่อยๆลง ถ้าฝนตกนี่แม่คิดว่าหนูคงจะเล่นสไลเดอร์แล้วล่ะ เอาค่อยๆลงนะคะค่อยๆลง โอ้ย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 ย่านเด้ย่านเด้โอ้ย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  เฮ้ยแม่จ๋าลงจังไหนระบัดนี้โอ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 ้ โอ้ยโอ้ยย่านเด้ ย่านได้ตีลังกาอยู่โอ้ เฮ้ย ย่นเอ้ยย่น ดูนะดู ลงดีนี่แบบว่าไขมัน ไขมันกระเพื่อมเลยนะคะ โอ้ยล่ะมีความสุขเด้ แม่จ๋า ถ้ามีดินทรายก็น่าจะดีนะคะ ว่าจะสั่งดินทรายตั้งนานแล้วนะคะพ่อควานก็ ยังไม่ว่ายังไงเลยนะคะยังเงียบอยู่นะคะ เป็นความอยากรู้อยากเห็นของน้องย่นมากๆเลยนะคะ เอ้ย เอาขึ้นมาลูกขึ้นมาเร็ว ปอเอ้ย ปอเอ้ยปอ มาเร็วมาเร็ว มู มูไปหาอะไร อะ เอา เอาไงโอปอ โอปอโอปอเจอมูแล้วเป็นไงลูก เอ้ย คิดถึงลูกหลงนานา ไพลิน อย่าดึกมานะอย่าโยนก้อนหินมาทางนี้นะ แม่โดนเต็มเต็มเลยนะ ฮึบฮึบ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เฮ้ยเอ้ยเอ้ยขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน ไปนู่นแหละอยู่กับแม่ไม่ได้หรอก เออเรียกหมาไปด้วยนั่นน่ะ ปีนค่อนข้างจะลำบากมากเลยนะคะตัวน้องตัวใหญ่นะคะ ตัวย่นมากด้วยนะคะ เอ้ย โอปอเอ้ย โอปอ เป็นจังไหนลูกมวนบ่ค่ะมวนบ่ เอ้ยมวนหลายจ้ะแม่จ๋ามวนหลายเลย หนูชอบแบบนี้จ้ะแม่จ๋า เล่นจนลืมกินยาเลยนะมุกดานะโอปอนะโอ้ยเอิญซื้อลูกกับพิษระบาดทีเนี่ย โอ้ปีนก่อนปีนก่อน กินอะไรนะ ไม่สนใจอะไรเลยเนาะทีนี้เนาะได้เล่นดินเนาะ เออปอไม่สนใจอะไรเลยนะ ดูหนัง ดูหนังย่นย่นนะดูหนังย่นย่นหนูก่อนนะคะ โอ้ยลงก็ยากขึ้นก็ยากโอ้ย หนังเหมือนอะไรเนาะหนังเหมือนตัวอะไรเนาะตัวแรด หนังเหมือนตัวแรดหรือเปล่าลูก หัวก็เหม่งนะคะหัวก็เหม่งดูนะ หัวไม่มีขนเลยนะคะหัวที่หนูไม่มีขนเลย ถ้าเป็นคนก็จะเรียกหัวล้านหัวเหม่งนะคะ ตัวก็ย่นนะคะ หนังก็ย่นย่นตัวก็ใหญ่ๆหัวก็จะเล็กๆนะคะโอ้โห มีอะไรน่าดูมั้งเนี่ยโอปอ โอปอบอก ว้าย ยังมาหาว่าหนูบ่สวยเด้อ หนูบ่สวยก็มีคนมักหนูหลายอยู่เด้ละแม่จ๋าว่าสั่น <laughs> ว้ายหนูก็มีความน่ารักของหนูนะคะแม่จ๋าหนูอ้วนหนูย่นหนูเต๋อน่ารักเด้ บอ เบ้ย สนุกใหญ่เลย ผลไม้ก็ได้กิน อิ่มเลยนะคะวันนี้นะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ป้อนผลไม้หวานๆหนูวันนี้นะคะโอ้ยอิ่มเลย สบายใจเลยนะคะ มาเจอ กองดินนะคะ ของพ่อควานนะคะเมื่อเช้าก็ได้ให้รถ อ่า แมคโครนะคะรถแมคโครมา เขาเรียกแมคโครหรือรถอะไรก็ไม่รู้นะคะข้างหลังเป็นแมคโครนะคะแต่ข้างหน้าเป็นเหมือนรถเกรดนะ เอามาตักดินนะคะจากข้างข้างข้างล่างนะคะจากข้างนอก มาไว้ข้างในนะคะ ไว้ให้ย่นได้เล่นนะคะ เล่นแบบไหนเนาะเนาะ เล่นแบบใดเนาะเนาะ เอ้ย มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ อ้าว พาไปไหนพ่อ ฮะ กินน้ำ พาน้องมุกดาไปกินน้ำนะคะ เดี๋ยวพาไปดูน้องมุกดานะคะ กินน้ำ อาบน้ำนะคะ ก็ที่พัทยาฝนตกนะคะ เชือดแฉะเลย มาดูน้องมุกดานะคะ อาบน้ำนะคะ ดูน้องมุกดาอาบน้ำกัน นอสอนะคะ เรียกนอสอมุกดานะคะ นางสาวมุกดา <laughs> กินน้ำก่อน
ไป
เชะ ไป พาน้องมุกดามากินน้ำแล้วก็อาบน้ำนะคะ
ลง ลง นี่สายไฟน่ะนะลง
นั่งลงลูกนั่งลงนะคะนั่งลงก่อน
ลง มุก มุก มุก
<laughs> ขี้โพออก <laughs> อ่าสายไฟ
เนี่ย อะ
สายไฟ สายไฟ
เอ๊ะมือนี่
อย่าซ่าลูกสายไฟอันตรายนะคะ คือบ่ให้นางมุง
พยายามมือหาเรื่องเลยมือฮะ
<laughs> ทำหน้ารู้สึกผิดมากเลย ดูทำหน้าสิ
เฮ้ย
รู้สึกผิดมากเลยอ่ะ คือสิตกใจเนาะ
เฮ้ยนะ ไปนะเล่นดูนะ ไปเลยเออ เฮ้ยนะเล่น เออ บูนะ
บ่มีหม้องน้ำให้เล่นดีๆเนาะ
บูน บูนยืนไปยืนยืน ลุง
สิได้อันคัดหน้าคัดโตเขาแหน่จักหน่อยพอได้ผิวดำๆแหน่
ยืนไปยืน ลุง ลุง
<laughs> อาบน้ำบ่ทันได้แล้วก็ฟ้าวหนี เอ้ย บ่ทันได้สะอาดซ้ำไปแล้ว ไปอาดลาดเลยบัดนี้ ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว
ถอยมึงถอย ถอยลูก มาถอยมา เออ มาเลย เออ ถอยเลย มาลูก เออ หากบ มา
เอาออกมาให้เขาน้ำเด้อ
มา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 
น้องมุกดาของเราก็จะมัดอยู่ตรงนี้นะคะ <coughs>
น้ำมันมุนตุน
ฮะ อยู่ไส ไหนยัง
หน้าข้อ
เห็นแล้ว โอ้ย ใช้เอาที่หมุนสเกิลนะคะ
ถอย
เออเออ ที่ไหนมีเชือกฟางเชือกฟางขายไหมบ้านตานาด โอปอโอปอของเรานะคะอ่าแม่ควานก็ขออนุญาตนะคะ จบละจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า